ล่อยภาพเดียวออกมาเลย
ไม่คิดอยู่แล้ว คือไม่ได้คิดว่า จะมีทุกคนจะมีความคิดสร้างสรรค์ ในการแบบตกแต่งเพลงหรือว่าทำให้ผมเหมือนไปอยู่อีก multiverse นึงมาอยู่อีกมิตินึงได้เลยครับคือคิดว่าคงโดนแซวเหมือนกันแต่ว่าคงไม่ได้ขนาดนั้น
แต่ก่อนนั้นคนเข้าใจนึกว่าเราบวชพระจริงๆไม่ได้เล่น
บวชใหม่อีกรอบอะไร
มีครับ
มีคนมายังไงคะ
ทักส่วนตัวไหม
หมายถึงว่าตอนนั้นเหรอครับหรือตอนที่ปล่อยรูปหรือตอน
ใช่ ตอนที่ปล่อยรูปคนนึกว่าไปแอบบวชตอนไหนอะไรยัง
จริงๆมันมีหลายช่วงมาก ถ้าช่วงปล่อยรูปก็มีเหมือนกันครับมีไลน์มาถาม มีอนุโมทนา แต่คือแบบไม่แล้วสักพักเขาก็รู้ครับว่าเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะเหมือนกันครับก็อาจจะด้วย เขาเรียกว่าอะไรจังหวะภาพที่เขาเลือกมาด้วยนะครับเป็นเหมือน และด้วยสีของ จีวรเนี่ยเป็นสีของแก่นขนุนด้วยก็คือจะเป็นสีที่แบบซีเรียส ใช่ครับ
เรารู้สึกมาว่าเราดูหน้าเลื่อมใสขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบคนเชื่อขนาดนั้นเลย
มัน ไม่ได้คิดว่าน่าเลื่อมใสนะพูดตรงๆเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็มีคนบอกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย บวชจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยมี
บวชน่าจะรุ่งนะคะเอาจริง
แต่ ฟังเพลงดีกว่า
เรายังทางโลกอยู่ใช่ไหม
ยังทางโลกอยู่ครับ
ภรรยาแซวไหมคะ
โอ้ตลอดครับตั้งแต่แรกๆแล้วครับจริงๆเรื่องนี้มันหายประมาณปีครึ่งเนาะเกือบ2 ปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องโกนหัวด้วยเพราะฉะนั้น ผมก็ช่วงนั้นก็ ไม่อยากโกหกเลย แต่ก็ อะไรเงี้ยบางคนก็ส่งเมสเสจมาว่าไม่สบายหรือเปล่า ใช่ครับโอ้ยเป็นอะไร
แก้เคล็ดอย่าง
นึกว่า
ไหม
เงี้ยเหรอบวช
คีโมอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าบวชแก้เคล็ดหรืออะไร
นึกว่าไปทำคีโมไปอะไรเงี้ย
ใช่เขารู้สึกว่าเหมือนผมไม่สบายสุขภาพจิตไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วแบบ คือผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆผมพูดไม่ได้ครับแต่ว่า ถ้าจังหวะ โหดหน่อยก็คือแม่ภรรยาแม่เตยผมกำลังวิดีโอคอลแล้วอยู่ในรถตู้แล้วหุ้มผมจีวรสีส้มแม่ก็แบบ ลูกเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเขานึกว่าเหมือนผมกับเตยมีปัญหากันด้วยแล้วเหมือนผมมีปัญหาเรื่องเครียดทำไมหนีไม่บวชอะไรเงี้ย ไม่ ตอนนั้นถึงบอกเขาว่า มันมีเรื่องเยอะครับ
กัดแค่การที่เรารับเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยปัญหามาเยอะเลย
แต่สนุกครับจริงๆจริงๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ สมใจครับผมก็ได้ทำอะไร ที่หลุดออกไปจาก ธรรมเนียมปกติที่เราเป็นนะครับ
ย้อนไปเรื่องมีมนิดนึงคิดไหมคะว่าคนไทยทำไมถึง
ชอบมาก
create ขนาดนี้เอาอะไรมาแต่งโยงเป็นชื่อเพลงเป็นบทสนทนาธรรมเป็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวไปหมดเลยค่ะ
คือตอนนี้อ่านไปประมาณ1,000คอมเมนต์อะไรเงี้ยก็รู้สึก ก็เลยรู้สึกว่า จริงๆทุกคนเป็น copywriter ได้หมดนะ แล้วก็มีความฉลาดเฉลียวในการแบบใส่คำหรือแม้กระทั่งการ edit รูปอะไรเงี้ยครับ คือดีครับผมว่าอย่างน้อย แสดงให้เห็นว่าคน รู้สึก เหมือนอยากเข้าใกล้มากขึ้นนั่นคือจุดประสงค์ ของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันคือทำยังไงให้คนเขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนเขาอยากจะดูว่ามันจะเป็นไงต่อไป แล้วเรื่องนี้ด้วยหลักๆคือ มันไม่ได้นำเสนอมุมมองพระในแบบที่หลายคนอาจจะแบบเคยดู ที่ผ่านๆมา
ถ้าย้อนไปตอนนั้นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากตัดสินใจแล้วเพราะว่าเหมือนต้องโกนหัวแล้ว
ครับ
ด้วยเราการเป็นนักร้องมันยังต้องใช้อะไรต่างๆภาพลักษณ์มันมีอยู่
ผมไม่ห่วงเรื่องไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเลยครับ ส่วนตัวคือไม่ได้คิดเรื่องภาพลักษณ์อะไรเลยคิดว่าแบบเฮ้ยโห หนุกอะหนุกแน่ๆอะไรคิดว่าหนุกแน่ๆแล้วช่วงนั้นผมประหยัดเงินค่าตัดผมเยอะมากครับเพราะเราก็มีแบตเตอรี่ของ หมาที่เรา ก็ใส่ใช่เราก็ใช้กันแล้วก็บางทีให้เตยตัดให้บ้างให้พ่อตัดให้บ้างคือช่วงนั้นคือแบบให้ดีมากเลยครับแล้วผม happy มากเลยไม่กังวลเรื่องภาพ
แล้วอย่างที่ปั๊บบอกว่าปั๊บไม่เคยคิดถึงเรื่องบวชเลย
ครับ
พอมันเล่นเรื่องนี้แล้วอ่ะมันอินไหมคะว่าหรือมันมีความคิดที่ทัศนคติเราเปลี่ยนไปไหมอะไร
อ๋อโอเค คือผมว่า ผมลดการตัดสินพระ ไป ส่วนตัวผมจากการที่ได้รับเข้าไปรับบทบาท ผมรู้สึกว่า คือบางอย่างที่เราเห็นในบริบททั่วไปที่เราดูผ่านจอหรือว่าเราอ่านตามข่าวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วในมิติของพระเนี่ยมีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจ และสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องว่าเราก็ มองว่า พระก็คือ คนคนหนึ่งคือมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการจะขัดเกลาตัวเอง เพราะฉะนั้นการขัดเกลาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องที่มัน ถูกแล้วมันผิดก็ต้องมีหลายครั้งที่อาจจะต้องผิดบ้างอะไรเงี้ยครับไอ้ตรงนี้มากกว่าที่ทำให้ผมรู้สึกว่า รู้สึกผิดกับตัวเองที่บางครั้งเราก็เหมือนเผลอไปจัดเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละครับแต่ก็ยังไม่ได้อยากบวช
ไปจัด ก็คือไม่
ครับ
คือต่อให้เล่นคือปั๊บเนี่ยไม่เคยบวชเลย
ครับ
ต่อให้เล่นเรื่องนี้แล้วรู้สึกเปลี่ยนไปกันแต่เราก็ไม่คิดที่จะบวช
ครับ <laughs> คือไม่คือผมมองว่า ไม่ อาจจะเป็นด้วยอาชีพ แล้วก็ด้วยความที่ผมอ่ะเป็นคนชอบ ผมคนชอบนั่งสมาธิ เป็นหลัก แบบ ประมาณ14 15 ปีแล้ว คือมันก็เหมือนเราก็ควบคู่กับสิ่งนี้ไป
balance ไป
ใช่มากกว่าเพราะว่าผมยังชอบทางโลกมากเลยครับ
คือเราไม่ได้มองในแง่ที่ว่าเอ้ยเกิดมันก็จะมีความเชื่อนะเป็นลูกผู้ใหญ่ต้องทำหน้าที่ให้ครบปั๊บไม่ได้มาในจุดตรงนี้หรือว่าที่บ้านต้องเข้าใจเรา
ใช่ อ๋อ ที่บ้านเข้าใจแล้วก็ไม่ได้มีใครกดดันว่าจะต้องแบบโอเคเป็นแบบนี้เป็นคารม
ค่ะ
สบายเลยครับ
อืม
อืม
อะไร
บวชไปแล้วเรามีหลานให้ได้ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ได้บวชแล้วมีหลานให้ได้ไหมคะ
ไม่ อ๋อเหมือนแบบเหมือนในหนังแล้วก็แบบใช่ไหม
ถ้าเราบวชไม่เอาแล้วต้องข้ามไปมีหลานเลยได้ไหม
คือพอดี ที่ตอบตามตรงว่าผมกับ เตยก็ยังแบบ ยังมีความรู้สึกว่าไม่รู้เอาไงเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่คือไม่รู้เอาไงเหมือนกันคือแบบ หรือว่าต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือพูดตรงๆ ความชัดเจนคือไม่ชัดเจนเลยคือแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีแต่ของผมอะแค่รู้สึกว่าเวลามันก็กำลังล่นมาเรื่อยๆ เพราะนี่มันก็เกือบครึ่งชีวิตแล้วครับรู้สึกอย่างนั้นเลยถ้าจะรีบตัดสินใจก็อาจจะเป็นเร็ว
แล้วเวลาเราเล่นกับลูกหลานคนอื่นเราไม่มี feel แบบอุ๊ยอยากมีเป็นของตัวเองหรือ
มีแต่แบบมีโดยที่แบบปุ๊บมีได้เลยได้ไหมแบบมันไม่ต้องเลยไงมันก็มีเหมือนกันครับแบบลูกแบบวันก่อนก็ไปเจอลูกเพื่อนลูกโอมค็อกเทลครับน้องพีว่าน่ารักรู้สึกว่า มีเด็กน่ารักน่ารักเยอะเต็มไปหมดเลยแต่อยาก
แต่ยังไม่ได้เคยไปปรึกษาหมอเป็นจริงเป็นจังไหมคะ
มีครับ เหลือแค่ ผมไปเช็ค สุขภาพ ของผมอะไรครับสุขภาพ
อสุจิค่ะ
ใช่ครับ
เอา
สเปิร์ม
ใช้คำไม่ถูก
ใช่ครับเมื่อกี้ก็จะใช้คำนี้ครับดีนะครับ
ขอโทษ ขอโทษ
ใช่สเปิร์มของเราว่าแบบเขาวิ่งเร็วหรือว่าเขาแบบเขาเอื่อยเฉื่อยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าของภรรยาสมบูรณ์
แข็งแรงไหม ยังไม่ได้มีเวลาไปทำ
อ่าฮะพร้อม
ใช่ครับ ครับ
คือว่าตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ยังลังเลใช่ไหมว่าจะมีหรือไม่มีดี
ใช่ครับจริงๆแบบ
แต่ไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์ว่า
ตอนปีไหน
ปี2 ปี 3 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ
อือฮึ
แต่อย่างที่ผมบอกคือเขายังได้อยู่
อ่า
แฟนผมยังเพิ่ง30ต้นๆเลยอย่างเงี้ยแต่เราก็กำลังจะ
อ่า 50
ไอ้
เลขสี่เลขสี่
อีกเยอะก็เกือบครึ่งชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราต้องรีบตัดสินใจหรือเปล่า
อ่า
มีตรงเนี้ยของผมคนเดียวนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วทางเตยอะคะเตยเขามีแบบพูดนะคะว่าอยากมีลูก
อย่าง จริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันบ่อยมากเลย
อ่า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 
คุยกันเอาไงดีว่าเราอ่ะพวกเราเอาไงกันดี
อ่า เออ
อะไรเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับแต่มันยังไม่ได้แบบอยากหรือไม่อยากอะไรเงี้ยแบบเอาไงดีเอาไงดี
อืมอืม
คือดูแบบโลเลเดี๋ยวมีถ้ามีผมจะ
รีบประกาศเลยนะ
บอกจริงๆครับ
เออ
จะไม่อ้อมแอมเลยครับใช่
เออ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ไปหลังนิดนึง
อยากให้ดูอ่ะซีรีส์สนุกมากเลย
มันต้อง
ลืมกล้อง
นะคะ
ดีไหม กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม พี่ว่าผ่ากล้องน้องนะโอเค ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
ครับ อ่า ยังทำอัลบั้มก่อนครับ
อ่ะก็ลงกลางกัน
กลับตรงนี้เลยนะจ๊ะ ค่ะ
เบญจรงค์เบญจรงค์
พี่ ขอซ้ายด้วยค่ะ
เบญจรงค์
ยากมาก
พี่นะคะขอช่วยนี้ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะเลย กล้องนี้เลยครับ
ผม
กล้องนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อุ้ยโดน
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ